พี่ตอนนี้ผม
อยู่กับพี่วิมลค่ะวิมลศรีเงิน
พี่ อยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสระบุรีโคกแย้สระบุรี
แค่ตำบลโคกแย้จังหวัดสระบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมได้ทราบข่าวว่าคุณพี่
ใช่ติดเชื้อ
มีติดเชื้อโควิดใช่ไหมครับ
ติดมาตอนแรกไม่รู้ว่าติดเนี่ยติดมาอาทิตย์หนึ่งก็กินยาฟ้าทลายโจรมั่งกินกระชายขาวมั่งอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็กินแต่พวกเนี้ยแล้วก็ยาแก้ไอยาแก้หวัดยาฆ่าเชื้ออะไรตามปกติ เราก็ไม่คิดว่าเป็นอันนี้ลูกแฟนเขาก็เอายาตัวนี้มาให้กินก็กินก็ตอนแรกไม่กินว่ายาเยอะเยอะมากเกินไปแล้วเราก็
ครับ ครับ
แฟนบอกกินเลยกินเลยเราก็นึก
ครับ
ไหนๆก็จะติดโรคตายแล้วจะกินยาให้มันตายก็ไม่รู้ไปเสี่ยงไปหมากินยังหายเลยโรคคนจะไม่หายเลย
ครับ ครับผม
พี่นาแกบอกว่าแกเอาให้หมากินตอนแรกลูกก็ไม่กินไม่กินแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
ก็แล้วให้หมากินหมาไม่สบายว่าหมามันเป็นอะไรก็ไม่รู้เอาขอโทษนะมันเป็นตรงหำมันอะมันใหญ่
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ไข่มันอะ มันกินว่าลูกไม่กินก็เลยให้หมากินหมามันหาย
ครับผม
แฟนเขาบอกหมามันยังหายเลยเราก็ว่าเอาหายก็หายว่าตายก็ตายก็เอากินเลย
ครับ
ก็กินประมาณครึ่งกระปุก
ครับตัวบีไฟนี่นะครับ
พอ ใช่พอกินครึ่งกระปุกปุ๊บมันเหมือนคอมันก็โล่ง
ครับ
คอที่แบบมันหนีบหนีบตันๆอยู่เหมือนมันโล่ง
ครับ
พอมันโล่งปุ๊บมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยเหนื่อยดูอาการมันค่อยๆดีขึ้น
ครับผม
ก็สังเกตตัวเองว่า ดีขึ้นอ่ะมันไม่เหนื่อยแล้วไม่เพลียมันดีขึ้น
ครับ
ก็นัดไปตรวจพอไปตรวจปุ๊บเชื้อบอกว่าหมอบอกว่าไม่มีเชื้อแล้วเชื้อหาย
ครับ
ก็ตกใจอ้าวเรากินอะไรไปมั่งวะเนี่ยแต่นี่ก็
อ่า
พอบอกว่าเชื้อหายปุ๊บ แต่คนที่เป็นก่อนน่ะโทรไปแล้วเขายังไม่หายตอนนี้ยังไม่หายเลย
ครับ
คือเป็นก่อนพี่ไปเขาบอกว่าเขายังไม่หายแต่บอกพี่หายแล้วไม่มีอาการอะไร
ครับ จากคุณพี่ ที่คุณพี่ทราบว่าคุณพี่ติดเชื้อเนี่ย แล้วคุณพี่ได้ทานบีไฟเนี่ย พี่ไปตรวจอีกทีกี่วันครับระยะเวลากี่วันจากที่พี่กินบีไฟแล้วพี่ไปตรวจว่าไม่พบเชื้อครับ
กินประมาณ3 วันเราก็ไปตรวจปุ๊บ3 วันใช่กินเช้ากินเวลาละ2
3 วัน ครับ
เม็ดกับไอตัว
Charming Charming บียู Charming
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าคุณพี่
กิน 3 เวลา
ตอนเช้าคุณพี่Charming 1 เม็ดกับบีไฟ2 เม็ดถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ไอที่เป็นแคปซูลอยู่ในกระปุกอะ2 เม็ด
ครับผมแล้วก็กลางวัน
แล้ว คล้ายๆน้ำมันตับปลาเม็ดหนึ่ง
ครับผม
ใช่กินคู่กัน3 วันหนึ่งอะ3 เวลา
3 เวลาเพียง3 วัน
เท่ากับ6 เม็ด6เม็ดเท่าไอ้นั้น 6 เม็ดเท่าอันนี้3
ครับ ครับ
เม็ด
ใช่ครับ
กินประมาณ 3 วัน
ที่ทานบีไฟ ที่ทานบีไฟ6 เม็ดทานบียูชามิง3 เม็ดต่อวัน
ใช่
แล้ว3 วันที่ไปตรวจ
3 วันแล้วไปตรวจเนี่ยไม่มีเชื้อ
สรุปว่า โอ้สุดยอดมากเลยครับโอ้เนี่ย
พอบอกว่าเชื้อไม่มีแล้วเชื้อตายแล้วเขาบอกมันไม่ใช่ไม่ตายคือว่าไม่มีเชื้อของโควิดแล้วแต่ว่า
ครับครับผม ครับ
แต่ก็ยังไม่หยุดกินก็กินมาอีก2 วันก็อาการดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาเลยตอนนี้ไม่เหนื่อยเหลือแต่ไอ เหลือแต่แหบแหบแหบเหมือนแบบไอนิดๆแล้วเราก็กินยาแค่นี้ไปแล้วก็
ครับผม ครับครับ
มาวันนี้หยุดกินลองดูว่าหยุดวันนี้หยุดกินหยุดกินก็หยุดกินมาวันนี้ไม่กินเลย
ครับ ครับ
ไม่กินก็อาการมันก็เหมือนมันดีขึ้นแล้วเหมือนมันดีขึ้นดีขึ้นอ่ะ
ครับ ครับก็
ไม่มันเหมือนตอนนั้นแต่มันแย่เลยอ่ะมันแย่เลยตอนนั้นอ่ะ
ครับ ครับผมโอ้สุดยอดมากใช่ไหมครับ
พอหาย พอพี่หายปุ๊บ
ครับ
บอกลูกว่าอาการมันดีขึ้นแล้วแม่กินตรงนี้ดีนี้พ่อเขาก็สั่งให้อีก3 ชุด
ครับ
สั่งอีก3 ชุดทีนี้ก็กระจายให้กินทุกคนเลยในบ้าน
ครับโอ้สุดยอดมากครับ
เพราะว่าที่บ้านตอนนี้ติด5 คน
ครับโอ้โหแต่ทุกวันตอนนี้หายหมดยังครับ
ตอนเนี้ยพี่หายแล้วอาการดีขึ้นแต่หลานแต่ลูกชายกับ
ครับ
หลานที่ไปโดนกักตัวอยู่โคกตูมโทรไปถามว่า
ครับ
ไปกักตัวได้กินยาอะไรไหมเขาบอกไม่มียาอะไรให้กินเลยคือไปกักอย่างเดียว
ครับ
ก็เลยถามว่าได้กินยาที่แม่กับพ่อให้ไปไหมเขาบอกว่ากินแล้วถามอาการเป็นไงมั่งเขาบอกเริ่มจมูกเริ่มมีได้กลิ่นละ
ครับผม โอ้ขนลุกนะพี่ครับผม เรื่องราวดีอย่างนี้ผมขออนุญาตครับที่ผมจะเก็บเสียงไว้แชร์ต่อนะครับ
พอลูกบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วถามหลานโทรไปหาหลานอีกหลานบอกว่าได้กลิ่นบางๆแล้วว่างี้ก็ถามว่าได้กินยาที่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ให้ไปได้กินไหมเขาบอกว่ากิน
โอ้
ก็เลยบอกว่า บอกให้หลานน่ะกินยาไว้นะลูกที่ให้ที่พ่อใหญ่อะให้ไป
ครับ
คือตาเขาน่ะคือพี่อะให้
ครับ
คือเขาจะเรียกที่เนี่ยว่าตากับยาย
ครับ
ให้เขาไป
อ่า อ่า
ครับก็เลยตอนนี้ก็เลยบอกลูกชายว่าดูหลานด้วยให้หลานกินยาตัวที่แม่กับพ่อ
อ่า ครับครับผมครับผม
ให้เอาไป
เมื่อสักครู่คุณพี่บอกว่าลูกและหลานอ่ะเริ่มดีขึ้นจากที่เขากินกี่วัน
จ้ะ หลานที่อยู่ม.1
กี่วันครับเขาทานไปกี่วันทานบีไฟไปกี่วันครับถึงจะรู้สึก
ก็ตั้งแต่พอรู้ว่ายายกินแล้วอาการดีขึ้นแล้วก็สั่งมาเนี่ยสั่งมาเมื่อวานวันก่อนเนี่ยสั่งมา
ครับ ครับผม ประมาณ4